สวัสดีค่ะ วันนี้มีเทคนิคการแก้กางเกงหลวมนะคะ มาฝากกันค่ะ โดยวิธีนี้สามารถใช้ได้กับกางเกงยีนแล้วก็กางเกงผ้าอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่าขนาดผ้ากางเกงยีนเนี่ยก็ยังสามารถทำให้ได้ทรงสวยแบบนี้ค่ะ โดยสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นกางเกงยีนค่ะ เอวหลวมประมาณ สี่ นิ้วค่ะ เราก็จะเย็บเข้านะคะ ให้ได้ทรงลักษณะแบบนี้เลย เราก็จะได้กางเกงเอวออกมาพอดีตัวนะคะ ไม่ต้องเสียทิ้งไปสำหรับคนที่ซื้อมาผิดไซส์หรือว่าคนที่ลดน้ำหนักแล้วใส่ไม่ได้ค่ะ นี่นะคะจะเป็นกางเกงยีนค่ะ เดี๋ยวเราจะแก้ที่ด้านหลังนะคะ เราก็จะเย็บเข้าจากตรงด้านหลังค่ะ เข้ามาด้านละสองนิ้วนะคะ ก็คือซ้ายสองขวาสอง ถ้าใครมีชอล์กที่สำหรับเย็บผ้านะคะ สามารถนำมาขีดได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ใช้เป็นตัวตัวเข็มนะคะ เพื่อบอกตำแหน่งค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเย็บเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือด้านบนเนี่ยเอวจะให้คอดลงมาแล้วก็เฉียงลงมาประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะเข้ารูปพอดีนะคะ ลักษณะแบบนี้ นี่นะคะเราก็จะใช้เข็มหมุดเป็นตัวเป็นเส้นลักษณะนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีชอล์กสำหรับขีดผ้านะคะ ใช้ชอล์กได้เลยค่ะ ก็จะทำให้เย็บง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเข็มนะคะ ถ้าเป็นเกงยีนก็ใช้เข็มใหญ่หน่อย แล้วก็ด้ายที่มีความเหนียวนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มจากตัวหูของกางเกงค่ะ แล้วก็เย็บไปลักษณะนี้นะคะ ไปฝ้าไปเย็บติดกับอีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเย็บขึ้นมานะคะ แล้วก็พาดไปอีกฝั่งหนึ่ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเย็บไปมานะคะ จนกระทั่งสุดที่ด้านตรงท้ายของที่เรามาร์กไว้ค่ะ จากนั้นก็ดึงเลยค่ะ เขาก็จะรูดเข้ามานะคะ แล้วก็ทำให้กางเกงยีนเนี่ยเข้ามาตรงสันกางเกงพอดี เขาก็จะมีความเนียนหลังที่จากที่เรารีดผ้าแล้วนะคะ ในลักษณะนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาทำแบบที่ไม่ใช้เข็มหมุดในการเนานะคะ ก็คือใช้ไม้บรรทัดค่ะ ในการลากไปเลยสำหรับคนที่ไม่มี เอ่อ ไม่มีชอล์กนะคะ ที่ใช้ขีดผ้า ก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้เหมือนกันค่ะ หลักการเหมือนกันนะคะ ก็คือเย็บไขว้ไปไขว้มาค่ะ เพื่อที่พอเสร็จแล้วเนี่ยให้เขาดึงได้ นี่นะคะ เราก็จะเย็บถี่หน่อยเพื่อที่จะให้เขาออกมาเนี่ยได้เนียนมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็ทำการรูดได้เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะเห็นว่ามีความเนียนของกางเกงยีนมากเลยค่ะลักษณะนี้ จากนั้นก็ทำอีกข้างหนึ่งนะคะทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ เรียบเนียนแล้วก็เข้ารูปมากๆเลยค่ะ ใช้วิธีนี้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูความเรียบนะคะ โดยวิธีนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะลักษณะแบบนี้ เวลาใส่ออกมาทรงจะสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะของกางเกงยีนก่อนเย็บค่ะ เอวเกินมา สี่ถึงห้า นิ้วเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วกันค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เย็บแล้วจะเห็นว่ากางเกงยีนออกมาเข้ารูปมากๆเลยค่ะ แล้วก็เนียนมากๆ ถ้าดูจากข้างหลังนี่เห็นไหมคะ จะเป็นรอยนิดเดียวเอง แล้วถ้าใครที่อยากจะให้เขาแน่นขึ้นนะคะ ก็เย็บย้ำไปค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้กางเกงตัวเก่า แต่ว่าขยับไซส์มาเอวหายไป สี่ นิ้วเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ รับรองว่าจะได้ไม่ต้องทิ้งกางเกงยีนไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ